สวัสดีครับ เอาละครับสำหรับในคลิปนี้ ผมจะมาทำการสปอยซีซั่นที่ สิบเก้า ของเกม pubg mobile นะครับ เดี๋ยวคุณผู้ชมมาดูกันนะครับว่าในซีซั่นที่ สิบเก้า นี้เนี่ยมันจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะ ซึ่งบอกคุณผู้ชมไว้ก่อนนะครับว่าการอัปเดตที่ผมสปอยนี้นะครับ มันเป็นการคาดการณ์ล่วงหน้านะครับ ซึ่งมันมีหลายอย่างที่น่าสนใจที่ผมอยากจะนำเสนอให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับเรียกได้ว่าแต่ละอย่างนี่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ ซึ่งจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนั้น เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ Let's go สนับสนุนโดย Golden เติมเกม บริการเติม ยู ซี ราคาถูกกว่าเติมเอง สะดวก ปลอดภัย ซึ่งตอนนี้ทางร้านมีโปรโมชั่นในการเติม ยู ซี เยอะแยะมากเลยนะครับ อย่างเช่น โปรโมชั่นยืนยาว เติมไม่อั้น และโปรโมชั่นที่สอง โปรโมชั่นฟิวชั่น ราคาถูก บอกได้เลยว่าโปรโมชั่นนี้คุ้มมากๆครับผม หากคุณผู้ชมสนใจสามารถติดต่อไปได้ทางเพจ Facebook ของทางร้าน หรือว่า ไลน์ ไอ ดี ของทางร้านได้เลยครับ โอ้โห เรียกได้ว่าเป็นสิ่งที่เซอร์ไพรส์มากๆเลยนะครับสำหรับโหมดใหม่ในเกม pubg mobile นะครับ ที่เขาเนี่ยทำการจับมือกับเกมทำลายมิตรภาพอย่างเกม Among Us นะครับสำหรับคุณผู้ชมที่ไม่รู้จักเกมนี้นะ มันจะเป็นเกมที่เราต้องทำการจับผิดฆาตกร หรือว่าผู้ร้ายนั่นเองนะครับ จริงๆแล้วเกมนี้เนี่ยมันจะเป็นตัวละครที่เป็นตัวกลมๆนะครับ แต่ว่านี่ครับมันจะมาในรูปแบบของตัวละครในเกม pubg mobile แบบนี้เลยนะครับคุณผู้ชม ก็เรียกว่าเป็นโหมดที่น่าสนใจโหมดหนึ่งนะ เราก็ต้องทำการวิ่งไปเรื่อยๆ แล้วก็แก้ไขเบาะแสอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นเรายังต้องระวังฆาตกรนะครับ ที่เขาอาจจะมาลอบฆ่าเราได้นะ เรียกได้ว่ารูปแบบการเล่นนี่เหมือนกันเป๊ะๆเลยนะครับคุณผู้ชม ซึ่งโหมดนี้นะครับอาจจะทำให้คุณผู้ชมเนี่ยแตกหักกับเพื่อนหรือว่าทะเลาะกับเพื่อนได้เลยนะครับ เรียกว่าน่าสนใจมากยังไงก็รอดูนะครับ ไม่แน่ครับคุณผู้ชมว่าในซีซั่นที่ สิบเก้า นี้เราอาจจะได้เล่นโหมดนี้ก็ได้นะ นี่ครับคุณผู้ชมมีการซ่อมท่อ ซ่อมไฟอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ โอ้โหเรียกได้ว่าน่าเล่น น่าสนุกใช้ได้เลยนะครับสำหรับโหมดนี้ ก็ประมาณนี้ครับ คราวนี้เราไปดูอย่างอื่นกันต่อเลยครับ มาดูตัวละครใหม่กันบ้างนะครับสำหรับตัวละครใหม่จะมีชื่อว่าซันนี่นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็มีรูปร่างหน้าตาของเขาให้เราได้ดูนะครับ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยเรียกว่าสวยมากครับ
Cover me!
แล้วก็นี่ครับจะมีเสียงของเขาด้วย นะ
Now's the time to attack! Let's attack together!
เรียกได้ว่าเป็นตัวละครที่ห้าวๆเนาะ
Something doesn't feel right.
เสียงแบบออกแนวห้าวๆเป็น
Let's move together.
สาวห้าวนั่นเองนะ ครับคุณผู้ชม
Check for enemies before going
ซึ่งตอนนี้ก็จะมีหลุดมาแค่เสียงของเขาเท่านั้นนะครับ แล้วก็ชื่อของเขา ซึ่งชื่อของเขานี่ก็คือซันนี่นะครับ แต่ว่ารูปแบบของตัวละครนี่จะออกมาแนวไหน เดี๋ยวเราต้องมารอดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ
Through my pan. Unforgivable.
มาดู Royale Pass Season ที่ สิบเก้า กันบ้างครับ ซึ่งอันนี้เป็น skin ที่ผมคาดเดาว่ามันอาจจะอัปเดตเข้ามาใน Royale Pass ในซีซั่นที่ สิบเก้า นี้นะครับ อย่างอันแรกก็จะเป็น skin ของปืน เอ็ม โฟร์ นะครับ ก็จะเป็นสีม่วงแบบนี้เลยเรียกได้ว่าสวยงามใช้ได้เลย อ่า แล้วก็ skin ปืนอีกกระบอกหนึ่งก็จะเป็นปืนกอซ่าแบบนี้นะครับ โหเรียกได้ว่าปืนกอซ่าเนี่ยลวดลายสวยงามใช้ได้เลยนะครับ เรายังไม่รู้นะครับว่าในซีซั่นที่ สิบเก้า นี้จะออกมาในรูปแบบไหน ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นการเดาล้วนๆนะครับ ซึ่งไม่แน่ว่าอาจจะมาในรูปแบบของ Royale Pass หรือว่าจะมาในรูปแบบของกล่อง skin อะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น คิว บี แซด ครับ สีทองแบบนี้เลยสวยใช้ได้นะ ส่วนนี้ก็จะเป็น skin ของหมวกนะครับ หมวกเนี่ยมันก็จะมาในรูปแบบของสีฟ้าแบบนี้เลยนะครับ อ่า แล้วอันนี้ก็จะเป็น skin ของกระเป๋านั่นเองนะครับ ก็เป็น skin กระเป๋าสีฟ้าเช่นกันนะครับ น่ารักใช้ได้แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นท่าทางนะครับ <laughs> เป็นท่าทางกราบนั่นเองนะครับ อย่าฆ่าผมเลยอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็อีกท่าหนึ่งก็จะเป็นท่าแบบโยกย้ายโยกย้ายแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นท่ากอดอกนั่นเอง ซึ่ง อาจจะอัปเดตเข้ามาใน Royale Pass ในซีซั่นที่ สิบเก้า นั่นเอง และอันนี้ผมจะให้คุณผู้ชมดูนะครับ เป็น skin ของรถซุปเปอร์คาร์ คันแรกของเกม pubg mobile ครับคุณผู้ชม โอ้โหเรียกได้ว่า สวยงามแล้วก็เท่มากๆเลยนะครับสำหรับรถซุปเปอร์คาร์คันนี้นะครับ โอเคคร่าวๆก็ประมาณนี้ครับ คราวนี้เราไปดูอย่างอื่นกันต่อเลยครับ เอาละครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ใน pubg mobile Server จีนหรือว่า Game for Peak นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมอยู่ในเชียร์พาร์คของเซิร์ฟเวอร์จีนนั่นเอง เรียกได้ว่าเชียร์พาร์คของเซิร์ฟเวอร์จีนนี่ใหญ่โตมโหฬารมากเลยนะครับคุณผู้ชม ซึ่งไม่แน่ครับคุณผู้ชมว่าในซีซั่นที่ สิบเก้า นะครับ อาจจะมีการอัปเดตเข้ามาของเชียร์พาร์คที่อาจจะคล้ายๆกับในเซิร์ฟเวอร์จีนนะครับ เนื่องจากการอัปเดตในเซิร์ฟเวอร์จีนเนี่ยมันก็คือการอัปเดตในอนาคตของเซิร์ฟเวอร์เอเชียเช่นกันนะครับคุณผู้ชม เพราะงั้นผมก็เลยพาคุณผู้ชมมาดูเชียร์พาร์คในรูปแบบใหม่กันบ้างครับ ซึ่งมันมีอะไรให้เราทำเยอะแยะมากมายเลยนะครับ อย่างอันนี้ก็จะเป็นสนามฝึกยิงปืนนะครับ นี่ครับเรียกได้ว่ากว้างขวางแล้วก็ไกลกว่าเดิมเยอะมากเลยนะครับ ดูดิคุณผู้ชมเป้าเยอะมาก มีต้นไม้ใบหญ้าอันนี้ดูคล้ายๆกับในเวอร์ชันของ พี ซี หรือว่าในเวอร์ชันของ Steam เลยนะครับ และอันนี้ก็จะเป็นห้องฝึกยิงปืนแบบส่วนตัวนะครับ เราก็จะเลือกระดับความยากได้นะครับคุณผู้ชม มี Easy Normal แล้วก็ Hard นะครับ นี่ครับ มันก็จะมีเป้าเลื่อนมาแบบนี้ให้เรายิงนะครับ ถ้าคุณผู้ชมแบบรำคาญผู้เล่นคนอื่นนะครับ ที่คอยกวนหรือว่ายิงกวนอะไรอย่างนี้เราก็สามารถมาฝึกยิงปืนในห้องยิงปืนส่วนตัวแบบนี้ได้เลยนะครับ เรียกได้ว่าสะดวกแล้วก็ดีมากๆ นี่แล้วก็มีปืนให้เราเลือก นี่ครับ ติดเป็นวอลเปเปอร์แบบนี้เลย โอเค มาดูอันนี้บ้าง อันนี้อะไรครับเนี่ย เฮ้ย เป็นเกมไก่ยิงกันนะครับ ยังไงอะ <laughs> เราจะแปลงร่างเป็นตัวไอ้ไก่ตัวนี้เลยนะครับ โอ้โห น่ารักมาก ไก่น้อย ถือปืนด้วย เอายิงได้ด้วย โอ้ย ยิงมาเป็นลูกระเบิดแบบนี้เลย ว่าแต่มีศัตรูหรือเปล่า มีการเก็บเหรียญแต่ว่าไม่มีศัตรูนะครับ อาจจะต้องให้ผู้เล่นท่านอื่นเนี่ยเข้ามานะครับ แล้วก็ยิงกับผู้เล่นท่านอื่นนะครับ หรือว่าอาจจะมาเล่นกับเพื่อนได้นะครับสำหรับเจ้าเกมไก่อันนี้นะ โอเค แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นสนามแข่งรถนะครับคุณผู้ชม เราสามารถมาเลือกรถที่จะมาแข่งในสนามแข่งรถได้ ซึ่งบอกได้เลยว่าสนามแข่งรถเนี่ยมันกว้างขวางแล้วก็ใหญ่โตมากเลยนะครับคุณผู้ชม เอาว่าแต่ <laughs> เดี๋ยว ใครมันมายิงล้อหมดเลยเนี่ย เอาแล้วจะขับยังไงวะเนี่ย โอเค เดี๋ยวผมเอารถคันนี้แล้วกัน ขอแล้วกัน ล้อแตกไปข้างนึงแต่ไม่เป็นไรครับ มาเริ่มเลยนี่ครับคุณผู้ชม สนามแข่งรถนี่ใหญ่โตแล้วก็ดูครับเป็นเนินเป็นสะพานสูงแบบนี้เลยนะครับ ดูไปดูมาก็คล้ายกับเกมแข่งรถที่มันแบบเก็บกล่องนะ พวก Mario Kart อะไรอย่างเงี้ย เออ น่าจะมีแบบให้เก็บกล่องอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ เรียกได้ว่าเราสามารถมาแข่งรถกับเพื่อนได้เลยนะครับคุณผู้ชม นี่ มีบูธให้เราด้วย ไปครับไปลุยเลยตอนนี้ เราทำเวลาไปแล้ว สามสิบ กว่าวินะครับ มาจับเวลาแข่งกันนะครับว่าเมื่อถึงเส้นชัยแล้วเราจะทำเวลาได้เท่าไหร่ ไปเลย ดูครับคุณผู้ชม โอ้โห สนามแข่งรถนี่กว้างมาก นี่ขับมาตั้งนานนะครับเนี่ย โอ้โห มาแต่เส้นชัยมาอยู่ไหนวะเนี่ย ไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆ ตอนนี้เราทำเวลามาได้ดีมากๆ ต้องเข้าโค้งให้ดีสักหน่อย แต่ว่า <laughs> อาจจะมีอุปสรรคนิดนึงตรงที่ว่าล้อของเรามันหายไปข้างนึงนะครับ รถมันก็เลยไม่ค่อยสมดุล แหวนเอ้ยเดี๋ยว มันน่าจะมีคู่แข่งเนาะ ถ้ามีคู่แข่งเนี่ยมันน่าจะสนุกกว่านี้ ลุยเลย อืม ตอนนี้หนึ่งนาทียี่สิบห้าวิแล้ว โอ้เดี๋ยว โค้งนี้ โอ้โห โค้งปราบเซียนครับ ยากไปหน่อย เย้ เข้าเส้นชัยแล้วทำเวลาไปหนึ่งนาทีสามสิบสี่วินาทีครับผม คร่าวๆประมาณนี้ครับสำหรับเชียร์ปาร์ค ในเซิร์ฟเวอร์จีนนะครับ โอ้โห เรียกได้ว่าใหญ่โตอลังการงานสร้างมากเลย เอาละครับสำหรับในคลิปนี้ผม <laughs> ลุงตู้นะครับ ไม่ใช่นะครับ ผม CrkzTV ก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ บ๊ายบายครับผม